สวัสดีครับผมวิถีบ้านนา นาทมชาแนล มื้อนี้สิพามาเบิ่งโพนปวก เนี่ยครับ จักมันปวกอันไหนดอกมันปวกหัวสั้นหรือบ่ มาเบิ่งมันมีแม่พญานะ มีมีอยู่สองโพน เบิ่งเบิ่งโพนนี่แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งโพนต่อไปก่อน บ่ได้บักจกมานำเอาแต่มีด ใช่ล่ะ เอามีดมายืมนะ เนี่ยครับพ่นหนึ่งเอ้า ให้เขาเจ้าทางอีหยังนี่ ให้เขาเจ้าทางหยังนี่ เสื้อเห็ด นี่มีแต่โพดปวก สิได้เอา แม่พญาไปดองเหล้า ไม่เขาเจ้าขี่รถมาอย่างน้อยเนาะ จักแม่นเห็ดปวกบ่แม่นดอก มันจะเข้าให้เขาเจ้าเคลียร์หาหยัง มาหาห้างปวกเจอหมักเมา หมักเมาอหย่างเขาเอิ้นนี่หมักเมาขี้หมา
หมาน้อย
ที่มันเกินสมบ่ เมื่อกี้ก็ได้มะขามป้อมมา มันบ่ทันสุกปานใด
หมากินได้บ่เลย
มันบ่ทันสุกปานใดนี่
กินได้อยู่บ่เมา
ฮะ
กินได้อยู่
เดี๋ยวสิชิมเบิ่งกันเด้อ แซ่บบ่ อืม อื้อหือ สุดยอด รสส้ม ก็นะ เต็มต้นอยู่ก็นะ เดี๋ยวหักไปกินส้มกัน โอ้ยก็นะ ก็นะ มันพันได้สุกคักปานใดถ้ามันสุกมันสิหน่วยดำๆนี่มันยังดิบๆอยู่ พอดีส้มวะ ส้มขนาด ในใดที่เขียวๆอยู่นี่จะออกขมๆ ฮ่า ส้มทั้งขมนำกัน
เดี๋ยวก่อน
เอามากระถินก่อน มากระเทศ มากระเทศแก่ กินกับตำบักหุ่ง แก่บ่เบื่อนี่ เดี๋ยวส่องเบิ่งใกล้ๆกันนะ นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้เกาะเอา ลงมางาหนึ่งละ งาพุ่นก็สิแก่อยู่ ต้องมาเป็นปุ่มเป็นพวงเลยบาดนี้ แก่อยู่ แก่เต็มที่อยู่ เกษตรข้าง ข้าง หนองเท่า เกษตรเกษตรหน่อย ต้นนี้มันเป็นไรเนาะนี่ แก่คักอยู่บ่นี่ เดี๋ยวเบิ่งกัน แก่บ่คักปานใด ก็แก่อยู่ อืม ป้อนคัก เดี๋ยวไปเอาไม้ต่อยเอาไม้ สะอ่อนผักกระถินผักกระถิน กระถินแก่ พวกน่ะ
ไปเลี้ยงหมู
เครื่องรถล่ะ มันแก่ไหมสะอ่อนหลาย มันหลายผลปลาหนึ่ง
เอาลวกขาย
ตึงอยู่ พวกน่ะ เต็มอยู่พุ่น มีแต่ผักกระถินแก่ จะอ่อน เอาไปแก่ในขายก็ได้ ขายให้ร้านตำบักหุ่ง เมื่อนี่แก่ไว้บ่นี่
โอ้ยไม่ได้ผิดเจ็บเลย ไปเสียหลายกว่า
เดี๋ยวเมื่อไรมันมันจังมาเอา มื่อนี้เอาไปซ้ำนี่ก่อน ไปแก่ลองเบิ่ง หลายอยู่ ทั้งต้นมันนี่ก็มันแม่นยังหน่อยๆเพิ่นน่ะ มันก็ มีอันแก่แน่อันบ่แก่แน่นั่นแหละผสมกัน
นะจะเฮ็ดอีหยังหน่อยจะบ่จะได้
จะไปส่องเบิ่งไอ้ต้นนี้สักแป๊บหนึ่ง มันแก่คักบ่ แต่มันแก่คักก็สิก็ลอง ลองเบิ่งแต่อยู่ในป่าพุ่นเด้ล่ะ มันมีทางเข้าไปบ่ล่ะ เป็นป่าเด้ ป่าหูตึงอยู่ไหม เอ้ยมันอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย ไม่มีทางเข้าหรอก เข้าไปบ่ได้ โอ้ เกือบตกหลุม พุ่นน่ะหลุมยังไม่อยู่นี่ พุ่นน่ะ มันมีแต่หลุมแต่บ่ออันนี้ เข้าไปหามันบ่ได้ดอก ป่ามันหกมันเข้าไปบ่ได้ ยังมันนี่ก็ที่ตกหลุมอยู่นี่ หกคน ต่อแตงกันหลาย บ่กล้าหมุนเข้าไปดอก เดี๋ยวเอาไม้ไปขึ้นไว้ ไม้ เกาะผักเกษตรนี่ก็ บ่แม่นไม้เขาเจ้าดอกไม้เฮ็ดเอาเอง เอาไว้นี่ล่ะ ไปกันเด้อพี่น้องเอ้ย จะได้ไปเฮ็ดงานทางอื่น คลิปนี้จะได้ลาไปส่ำนี้ครับผม